สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft Mode Survival นะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า เราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยในชีวิต มันอาจจะเป็นเกมที่เด็กๆหลายคนหรือแบบช่วงในวัยเด็กของแต่ละคนต้องเคยผ่านเกมนี้มาใช่ปะแต่เราอะไม่เคยเล่นเลยเว้ย ไม่เคยแบบ ไม่เคยรู้จักมาก่อน เคยรู้จักเคยเห็นผ่านๆตาแต่ก็คือไม่ได้สนใจอะไรมาก่อนเลย จนวันหนึ่งก็มีน้องใน stream อะมาชวนเล่น ก็คือน้องมิวคนนี้แหละ ก็เลยอ่ะลองโหลดมาเล่นสักหน่อย สรุปติดใจจ้า เล่นยาวเลย แล้วนี่ก็เห็นว่าไหนๆก็มีคลิปที่ stream เก็บไว้อยู่แล้ว ก็เลยเอามาตัดทำเป็นคลิปซะเลย เผื่อว่าจะมีผู้เล่นใหม่คนไหนที่สนใจอยากเล่นแล้วยังเล่นไม่เป็นงงๆว่าเกมมันทำอะไรได้บ้าง ก็สามารถมาดูคลิปของเราได้ค่ะ หรือว่าคนที่เล่นเป็นเล่นเก่งอยู่แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เราได้มาคอย support คอยช่วยบอกความรู้อะไรเพิ่มเติมได้เสมอเลยค่ะ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยดีกว่าว่า การเอาชีวิตรอดของผู้เล่นมือใหม่คนนี้ ในโลกที่เต็มไปด้วยซอมบี้จะเป็นยังไงกันบ้าง Let's go let's go
พี่จะข้ามแล้ว
พี่ยังไม่ได้ทำอะไรพี่เพิ่งได้ไม้21ก้อนมิว <laughs> เดี๋ยวแล้วพี่ต้องทำอะไรต่อไป
เราต้องหาที่หลบก่อนครับตอนนี้เพราะมันมืดแล้ว
ได้ เดี๋ยวพี่เดินตามมิวไป คือตอนนี้พี่
อยู่ไหนเอ่ย ใช่ใช่ใช่พี่เห็น พี่กำลังกระโดดดึงๆไป มาแล้วอ๋อเลือดมันขึ้นเองด้วยนี่อุ้ยเฮ้ยคุณขอ <laughs> เป็นไรเนี่ยวันนี้เป็นไรเนี่ยรู้สึกลิ้นพัน คุณขุดเอาไว้เหรอ
ไม่ใช่ครับ มันมีเองครับ
เฮ้ยเราทำประตูตรงนี้ไหมโอ๊ยพี่มิวต่อยพี่ทำไมอ๋อมันคือแมงมุม
พี่ระวัง
<laughs> เราต้องทำไงต่อยมันเหรอทำไมมิวมีดาบอ่ะ
ครับผมแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมถือให้
โอเคพี่จะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุด
เดี๋ยวผมค่อยต่อไปทีละ step นึงนะผมขออุดหลุม
แล้วพี่จะนั่งเฉยๆ <laughs> พี่จะเอาไม้ไหมพี่มีไม้อยู่แล้วพี่ก็มีอะไรก็ไม่รู้ด้วยคล้ายๆต้นคริสต์มาส
พี่จะทำดาบยังไงนะ สมมติเข้ามาแล้ว
พี่ออกมาแล้วก็ผมครับโต๊ะครับมาวางไปแล้ว พี่กดที่โต๊ะครับอีกทีนึงครับ เดี๋ยวครับไม่ใช่มา
ไม่มองอะไรไม่เห็นเลยแป๊บนึงนะเพิ่มแสงดอน
มันมืดครับมันอย่างนี้แหละเดี๋ยวผม
อืม
ทำไฟให้
นี่ไงตัวครับไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับตัวครับอันนั้น
พี่เอาไม้มากั้นทำไมอะงง
พี่กดตรงตัวครับนะครับ
พี่กดแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้ว่า
นั่นแหละครับมันจะเป็นของ
เออขึ้นแล้ว ไหนอะเราไม่เห็นมีดาบให้ทำเลย มีแต่เห็ด โอ้ขึ้นแล้ว
พี่กด
โอ้ทำไมเก่งจุง อ๋อเอาไม้อันนี้สองอันแล้วพี่ก็ต้องทำไม้ อันนี้ จากไม้อันนี้ อันนี้สินะ
ใช่แล้วพี่ก็ เอาไม้มาแล้วก็ไปทำดาบ มันจะมีขึ้นบอกหมดเลยครับ เราไม่ต้องไปเรียนของ
อืมได้พี่ขอทำความเข้าใจแป๊บนึงนะ อ่า พี่สามารถโยนวัตถุดิบทั้งหมดที่พี่มีอยู่ให้มิวได้ไหม
ได้ครับแต่
แล้วมิวก็ครับ
ผมว่าพี่ เองน่าจะ
อันนั้นน่าจะง่ายกว่า
ใช่น่าจะเป็นกว่า
โยนยังไง
พี่ลองทำดูพี่ลองทำดู
ได้ให้พี่ลองครับเหรอ
ถ้าพี่จะดู ใช่ครับถ้าพี่ดูของในตัวพี่กดสามเหลี่ยมเหมือนเดิมใช่ไหม
อ่าฮะ
ไอ้สามจุดแล้วก็
สามจุด
กดดูเป็นกล่อง ข้างล่างสุดซ้ายมือ
กล่องข้างล่างสุดอ่า
เป็นกล่อง
แล้วไงต่อ
พี่ลองดูในตัวว่าในตัวมีไม้พี่มันเป็นบล็อกไม้ไหมครับ
บล็อกไม้เหรอ บล็อกไม้ชื่ออะไรอะ
ใช่ที่เราครับ ที่เอาไม้มาแปรรูปอีกทีหนึ่งครับ
ที่ชื่อว่า stick ปะ ไม้แท่ง
อันนั้นไม้แท่งครับ เป็นบล็อกไม้
บล็อกไม้ อ่าน่าจะมีอะ square rock อะไรสักอย่างปะ
นี่ครับมันเป็นแบบ ที่ผมถืออยู่
อันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่
อันนั้นต้องเอาไปแปรรูปอีกทีหนึ่งครับแปรรูปเป็นแบบนี้ที่มือผม การแปรรูปก็คือ
ได้ได้
เหมือนที่ผมสอนไปตั้งแต่ต้น
ก็คืออันนี้
ที่
เราก็กดอันนี้อ้านี่ไงถูกไหม
ได้
โอ้สุดยอด
ถูกมาก เก่งมาก
กว่าพี่จะทำได้
แล้วก็มากดที่ตัวครับ
กดที่โต๊ะครับ
กดไปนะครับ
กดดาบ
กดให้
อืมแล้วถ้าเราจะเอาอันเดียวอ่ะ มันมีขึ้นว่าสองอันอ่ะ
อันเดียวก็กดครั้งเดียวกดครั้งเดียวครับข้างเดียวกดครั้งเดียว
อ๋อ โอเค
นั่นแหละครับ
ได้แล้วเย้ การสร้างสิ่งต่างๆส่วนใหญ่แล้วใช้หลักการเดียวกันหมดเลย
แล้วเราตีกันได้ไหมอ่ะ
ตีกันได้ครับ
ไม่โอเค
แต่อยู่ไกลมากเลยถ้าตายเกิดไป
งั้นก็อย่าทำเลยเนาะ อุ้ย
อุ้ย ตกซอมบี้เขา
แล้วพี่เอานี้ไปอุดรูทำไมเนี่ย แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนวัตถุดิบ
แล้ว แต่ผมมีอะไรอีกนิดนึง
ครับ
อันนี้ ค่าขวานพี่เห็นใช่ไหมเวลาพี่ตอนพี่ครับ มันจะมีขวานแล้วก็มีที่ขุด แล้วก็มี
แป๊บนึงนะ เราจะคราฟตัวคราฟยังไงอะ ไอตัวคราฟนี่ใช้อะไรบ้างอะ
แล้ว ใช้ไม้ครับ
อ๋อใช้ไอแท่งๆเนี่ยนะไอไม้ก้อนๆนี่
จริงๆการคราฟโต๊ะคราฟมันควรจะอยู่ก่อนหน้าการสร้างดาบนะ แต่ว่า
ใช่ครับใส่ไว้ก่อน
ช่างมันเถอะ
อ๋อโอเคพี่เข้าใจแล้วมิวเก่งมาก
แล้วก็ถ้าพี่ ถ้าขวานคือไว้ขุดไม้ ไว้ตัดไม้
มันจะตัดไวขึ้นเหรอ
ส่วน จะขุดได้เร็วขึ้นครับ
อืมโอเค
อย่างเช่นที่ผมถืออยู่คือที่ขุดหิน จะขุดได้เร็วขึ้นเช่นเดียวกัน
อ๋ออันนี้อะไรอ่ะ
นั่นคือเตาเผาครับ
อ๋อโอเค ฮ่า ได้พี่เข้าใจแหละแล้วเรามีดาบ
ใช่แล้วพี่ก็ต้องทำที่ขุดแล้วก็ทำที่ตัดไม้ด้วยครับ เอาไปตัดไม้แล้วก็
เออพี่ทำเบ็ดตกปลาได้ปะ
ทำได้ครับแต่ต้องมีใยแมงมุมก่อน
อ๋อ อุ้ยมีธนูด้วย
พี่ครับผมโยน อาหารไว้ให้แล้ว พี่จะดูทางขวามือข้างบน ถ้าพี่หลอดอาหารใกล้จะหลดพี่ก็กิน
โอเคค่ะ
การกินก็คือหยิบขึ้นมาเหมือนดาบแล้วก็กดค้าง มันก็จะกิน
อ่าฮะ แล้วกินเห็ดสดได้ไหม
น่าจะได้มั้งครับลองกิน ผมไม่แน่ใจ
กด กดอะไรนะกดขวาค้างเหรอ
กดค้างนะครับกด ถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ ต้อง กินหมูที่ผมโยนให้ครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
นั่นนะครับ
อร่อยมากค่ะขอบคุณที่เลี้ยง
พี่ครับขวานหรือยังครับ
กำลังทำค่ะ ขอหาแป๊บนึงนะ
โอเคขวานเจอละ มีแท่งไม้แล้วก็ มีอันนี้ ไอ้ก้อนไม้ โอเค
แล้วสมมติว่าถ้าสมมติว่าพี่อยากได้ up level พี่แค่ขุด พี่จะได้ดาบหินกับขวาน
แป๊บนึงนะ มันสลับช่องยังไงอะ
สลับช่อง
อือฮึพี่อยากเอามันมาไว้ช่องแรก
กด จุดสามจุดครับแล้วก็ กดที่กล่อง
อ๋ออันนี้โยน
กดที่กล่องแล้วก็กด
อ๋อได้ละได้ละโอเค
ตอนนี้เช้าแล้ว ตอนนี้เราอยู่แบบนี้ไปก่อนนะพี่
พี่มี
เราค่อยไปหาทำเล
ได้ค่ะ
มีไม้จะหมดตัดไม้
แล้ว พี่ต้องไปหาไม้ใช่ไหม
นะครับเดี๋ยวผมหา อาหารให้
มิวหาอาหารยังไงอะ
การฆ่าสัตว์ครับ งั้นพี่มานี่เลย มาครับ
วิชาใหม่
ครับ พี่ครับ
โนคีล่าสัตว์เออ
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเฮ้ยพี่เห็นมีวัวอยู่ตรงนั้นน่ะใช่วัวไหม
ใช่ครับ
แล้วเรา
พี่ก็ไปครับ พี่ครับมันถือดาบครับ
แล้วเห็ดทำอะไรได้พี่เก็บมาหลายตัวแล้ว
เห็ดน่าจะ ทำแปรรูปอีก
พี่เอ้ยอุ้ยตีสองทีตายเลยเหรอ
ใช่ครับ
สงสารน้องพี่ฆ่าแมงมุมดีกว่าไม่ฆ่าวัวแหละ
นี่ ถ้าพี่ไม่ฆ่าเราไม่มีอะไรกินนะครับเราจะตุย
ก็ได้ค่ะ แล้วคนนี้คือใครอ่ะ
เป็น
คนนี้ตัวอะไรอ่ะ
สุนัขจิ้งจอก
อุ้ยน่ารักอ่ะ ตัวนี้ก็ต้องฆ่าเหรอ
ไม่ครับไม่ตอนนั้นไม่ได้เนื้อ
เอางั้นไม่ฆ่า
สิ่งที่ได้ถ้าเราฆ่าแกะเราจะได้ที่นอน จะเอาไปทำที่นอน
อืม
ส่วนแล้วฆ่าหมูเราก็ได้เนื้อหมู
อืม
แต่ถ้าฆ่างัวก็จะได้หนังด้วยแล้วก็เนื้อด้วย
แปลว่าฆ่าวัวดีที่สุด พี่สงสารน้องอ่ะคือเขาไม่ได้ทำอันตรายอะไรกับเราอ่ะ ทำไมเราต้องไปฆ่าเขาด้วยอ่ะ
เพื่อความอยู่รอดครับ
เราเป็นคนชั่ว โอ้ยยืนยังไงเนี่ยนั่งอยู่นั่นแหละได้แล้ว
พี่ตัดไปนะครับ
โอ้โห ตัดไม้ก็รู้สึกผิดแล้วอะ
<laughs>
โอ้
พี่อย่าไปไกลพี่อยู่ที่เดิมไหมนะ
ได้ครับพี่จะเฝ้าบ้านของเราเอาไว้
รอพี่ผ่านเวลนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาพี่ลงเหมือง ขุดลงพื้น
แล้วได้อะไรคะ
จะได้ พวกทอง พวกเหล็ก พวกเพชรครับเอามาทำอาวุธที่
อ๋อที่แรงกว่า
ดีกว่า
อืมอืมฮึ
ได้ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วถ้าขวานหมดนี่ก็ต้องคราฟใหม่ใช่ปะ
ได้ครับ
ถ้าสมมติว่า
อืม
พี่ไม่อยากฆ่าสัตว์ใช่ไหม เราสามารถปลูกผักเพื่อกินได้
อ๋อทดลองเป็นวีแกนเหรอคะ จริงๆเราก็ต้องอยู่ได้ด้วยเนื้อนี่แหละ
เดี๋ยวผมจะปลูกผัก เดี๋ยวผมจะให้พี่ปลูกผักดีกว่า
คือพี่อะ
เดี๋ยวผม
พี่ชอบกินเนื้อแต่พี่ไม่ชอบฆ่าเองอะ มันรู้สึก
น่าสงสาร
ใช่ อ่ะแล้วหมาป่าสีขาวนี่ได้เนื้อปะ
พี่อย่าไปตีนะมันตีพี่มันกัดพี่ตายเลยนะ
เนี่ย เอ้ยพี่หาทางเข้าบ้านไม่เจออ๋อเจอละ เอ้ยพี่กำลังดูหมาป่าหมาป่าปะทะหมาจิ้งจอกอ้อหมาจิ้งจอกแพ้ ล่วงลงไปแล้วอ้า พี่ก็ล่วง <laughs> ล่วงตามหมาจิ้งจอก ทำไมหมาจิ้งจอกแพ้หมาป่า ไปไหนแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่เห็นมันตกเนื้อให้ด้วย ของเต็มอ่ะคุณ
ของพี่เต็มตัวแล้วเหรอ
ไม่รู้ทำไมมันเก็บแท่งไม้ไม่ได้ พี่เห็นมันมี
พี่
เนี่ยลอยลอยอยู่แต่พี่เอาก็มาแล้วนี่หว่างงอ่ะ ได้เลย
เออผมลืมบ้านตัวเองแฮะ
แถวนั้นแหละค่ะ เราหาไม้เยอะๆไปเพื่ออะไรหรอ
เอาไว้ตั้งบ้านครับ
อ๋อ
พี่มานี่
แล้วถ้าเราสร้างจากไอ้พวกดินพวกหินนี้ได้ปะ
สร้างได้ครับแต่ก็อาจจะไม่สวยนะ
อ๋อ
พี่มานี่ ผมโยนอันนี้ให้พี่
ก็คือให้พี่ไปขุดต่อใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้คือพวกดิน เพื่อปลูกผักอีกทีหนึ่งนี่หยิบเลยนะ
อ๋อฮะ
ใส่ช่องเลยครับ
เก็บของก่อน อืมอันนี้
นะครับแล้วก็มาตรงนี้เลย
ปลูกไว้หน้าบ้านนี้เลยเหรอ
นะครับ ก่อนให้โดนดินฮะ ไม่พี่อย่าขุดพี่กดทีเดียวกดให้โดนตรงดิน
อ๋อโอเค อ๋อ โอเค
แต่
ไอ้ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ มันได้แต่ตรงหน้าดิน
ไม่ได้ครับ แต่ต้องเป็นดินเท่านั้นครับ
พี่ฝั่งอันนี้ได้ไหมไม่อยากเอาเนี่ย
อะไรครับ อ๋อ
กลบกลบกลบพูดผิด นี่
แล้วพี่เอานี่ไปด้วย
ไปหามาจากไหนอ่ะนั้นน่ะ
อันนี้คือหามาจากหญ้าที่มันขึ้นตามปกติ พี่กดเก็บเลยครับ แล้วก็ วางไว้ที่ตาม นี่ครับ
มีสามเมล็ดตอนเนี้ย อ้าว
พี่ไว้ต้อง ไปมัน นั่นแหละครับนะครับ โอเคเราเข้าบ้านกัน เพราะว่ามืดแล้ว
ถ้าเราแอบขุดในเนี้ย
ตอนเช้า
ได้ไหม
ได้ครับ พี่ครับถ้าพี่จะขุด หินพี่ใช้อันนี้ ผมเดี๋ยวไปให้อัน
เดี๋ยวพี่ครับเองก็ได้อุ้ยทำไม ของมิวมันเป็นเงินน่ะ ของพี่เป็น
อันนั้นหิน อันนั้นหินครับ ถ้าพี่อยากได้หินพี่แค่พี่ขุดหิน
ไม้
ไม่เอาไปครับ อัพเลเวลจากไม้เป็นหินครับ
อุ้ยน่าจะ work กว่า โอเคเดี๋ยวพี่ลอง ทำ ขวาน ขวานหินเหรอ
ได้ครับ เดี๋ยวพี่ขึ้นบอก
อืม ได้แหละ เดี๋ยวพี่ใช้ขวานอันเก่าให้หมดก่อนแล้วเปลี่ยนมาใช้ขวานหิน แล้วทำดาบได้ด้วย สุดยอดพี่เก่งขึ้นแล้วค่ะ
เก่งมากครับ
<laughs>
นี่พี่เอาอาหารไปด้วยครับเผื่อหิวแล้วก็
อันนี้ เหมือนต้นคริสต์มาส
อันนั้นเอาไว้ปลูกครับ ถ้าเอาไว้ปลูกมันจะเป็นต้นที่เราตัดไปครับ
ที่เราตัด อ๋อมันก็ไม่ได้จำเป็นใช่ไหมไม่ได้ใช้ทำอะไร
ใช่ครับ ไม่ได้จำเป็นครับ
งั้นทิ้งเลยนะ
ครับ ทิ้งเลย
แล้วทิ้งไว้ในบ้าน
เวลาพี่
อืม
เจอ creeper พี่อย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเพราะมันจะระเบิด
ส creeper คือ
พี่ออกมาดูตรงนี้
ไหน
พี่โผล่ไปตรงช่องหนึ่งครับ พี่เห็นตรงเขียวๆที่มันเดินอยู่ไหม
อ๋อ อ๋อเห็นเห็น เฮ้ยหน้าต่างเหรอเท่ว่ะเอ้ยเอ้ยมิวเอ้ยมิวมิว
นั่นแหละครับ
มันไม่เห็นเรา มันตาถั่ว แล้วค่ายพวกนี้ได้อะไรปะ
ได้ถ้าฆ่า creeper ได้ดินปืนถ้าแมงมุมได้ใยแมงมุมมาทำเบ็ดตกปลา
อ้าวแล้วแมงมุมตัวที่พี่ฆ่าเมื่อกลางวันอะ
แล้วก็ จะได้เบ็ดได้ใยครับพี่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่เห็นได้เลย
ได้
อ๋อได้เห็นละเอ้ยไม่ใช่มันได้มันเป็น spider eye ได้ตาแมงมุม
พี่ไม่ได้ใยหรอครับ
ไม่ได้ใหญ่ค่ะ
พี่ขาว
ได้ตาไม่เห็นมีใหญ่เลยนะ
แสดงว่าไม่ได้ดับ
อืม
พี่ผมตบมือ
ไหน อันนี้โบกมือ เอ้ยน่ารักอ่ะ ดูท่าไม่ออกเลยค่ะ อ๋อ
บอกเลย วิซอมบี้พี่ซอมบี้มองหน้าเรา
ไหน โอ้ยโอ้ย
มันวิ่งมา
แน่จริงก็เข้ามาดิ แล้วเราฟันมันจากตรงนี้ได้ปะ